สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะกับTime Step ฮะ
ถ่ายอย่างเดียว
ขอบคุณครับ กลับมากับ Stamping Time อะไรวะ Time Stamp ทุย Time Stamping Dragon นะฮะ ก็จากที่ครั้งที่แล้วเราเล่นแบบงูๆปลาๆไปก็รู้สึกว่ามันจะเหมือนกับ Chaos นะฮะ การ์ดยิ่งซ้ำน้อยก็ยิ่งดีนะ ก็มาดูกันนะครับว่าใส่อะไรกันบ้าง ไปเลย ride deck นะครับ จีเวลดราโกคิดนะครับ เริ่มข้อ2 draw แล้วก็นี่ Duplicating Chopper เมื่อถูก ride ครับ จากเกรด2ก็ draw การ์ดเลือกการ์ด1ใบจากมือ ทิ้งลงนะครับ แล้วก็นี่เกรด2 Implosion ไม่จะ ride เป็นเกรด3นะครับ Soul Blast 1แทงการทิ้งการ์ดจากบนมือนะครับ แล้วก็นี่ Time Stamping Dragon นะฮะ กินข้าวแป๊บ เมื่อการเป็นนี้โจมตีนะครับ เลือก rear guard ของเรา1ใบนะครับบาย แล้วก็ Time Leap นั่นเอง skill โคตรโหด Time Leap อะ Time Leap Time Leap 1ใช่1ใบ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3ก็ Time Leap 2ใบได้ เมื่อการเป็นนี้โจมตีนะครับ ถ้าบายเกรด3ก็ พลังโจมตีของการ์ดใบนี้เพิ่ม 10,000 แล้วก็ Drive เพิ่ม 1 นะ ได้เป็น Triple Drive แล้วก็ถ้าบายพวก 0 1 2 เนี่ย ก็เอาเกรดบวก 1 สมมุติใบเกรด0อย่างเงี้ย ผมเอาเกรด1มาได้ แล้วพลังโจมตีของการ์ดใบนั้นเพิ่ม10,000 ด้วยนะ อันนี้เกรด3ครับ เดบลอสอาวิงนะ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี Soul Blast พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 นะครับ ถ้าติด Final Rush บวก 15,000 แต่เราคงไม่ได้ Final Rush นะ แล้วก็เดลบลอสเนตนะครับเน็ตเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 นะ แล้วก็ Page Transition Dragon เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับ Counter Blast เอาการ์ดจากใน soul เอาลง drop นะครับ การ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มเท่ากับค่าพลังป้องกันพื้นฐานของการ์ดที่เอาถูกลง drop นะ สมมติทิ้งเกรด0ไป 15,000 ที่มี shield 15,000 พลังโจมตีการ์ดใบนี้ก็เพิ่ม 15,000 นะ โหดๆเลย 7K ใส่มา 2 นะครับ แล้วก็นี่เป็นของไอตัว Chrono Jet Dragon นะครับ ก็เอามากาดนะ ถ้าการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง G Guardian Soul Blast 1ก็จิวเพิ่ม 5,000 ถ้ามีการ์ด face up ใน G Zone ก็เพิ่ม 10,000 นะ แล้วก็ใส่มา2นะครับ แล้วก็เอเดน ใส่มา2ดารุสใส่มา2เหมือนกัน แม่งจัดอย่างกับเคออส เมื่อมีการ Persona Ride Counter Blast 1นะครับ ชู3 rear guard ทางฝั่งตรงข้าม หรือของเราก็ได้เลือกมา3ใบ เอาเข้า soul พลังโจมตีการ์ดใบนี้เพิ่ม 5,000 เป็นการ์ดพลิกบอร์ดได้แบบอย่างดีเลยนะ แล้วกุสุรามนะครับ ใส่มา2นะ Perfect Guard อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน พวกนั้นเลย โอเค แล้วก็ Cyclone Circle นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ boost ถ้า soul มี 5 หรือมากกว่านะครับ Counter Blast 1แล้วก็ เอาการ์ดใบนี้เข้า soul เลือก3 front row นะครับ แถวหน้าพลังโจมตีเพิ่มมาผ่าน เอามากันๆไว้ก่อน แล้วก็เดียบรบอยไซเชสเตอร์นะครับ เมื่อ boost พลังโจมตีเพิ่ม5,000ใส่มา2เหมือนกัน แล้วก็นี่ เบนวอชใส่มา2นะครับ แล้วก็ดู trigger สิ
どのファイトをするんだ？
มันสุดยอดไปเลย มาดูกัน ผมคิดว่าผมทำคอนเทนต์จนมาแบบว่าแรงมันตกเรื่อยๆแล้ว300 400ถ้าตกอีกก็คงต้องเอาจริงเลยนะ คิดอยู่ว่าจะ ทำแต่ละคลิปเนี่ย จะเขียนไว้เลย คอนเทนต์ กับลงแรงแยกแม่งเลย หลายวันก่อนนะครับ ผมได้ไปเจอกับ ชื่ออะไรนะ คู่แข่งของผมอะชื่อ Danger Egg ที่ นะ รู้สึกแบบผลัดกันโม้อะแบบ สนุกดี น่าแอดเพื่อนเราเล่นด้วย เขาเก่งมากๆ อะไรอะ Warning เหรอ หลุดบ่อยละสิ โอเค
容赦しない。試させてもらう。
ผมก็เคยขึ้นนะ Warning เนี่ย เป็นเพราะอาจจะหลุดบ่อยก็ได้ อาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตไม่ดี นะ แล้วก็กดปิดเกม แบบเกมยังไม่จบรีบกดปิดเกมอะ โอเคได้เริ่มคนแรกนะครับ เรามาเจอ Overlord นะฮะ ผมจะเก็บเป็นเกรด2นี้ไว้ก่อน PG ด้วย เก็บ
スタンドアップザ・ヴァンガード。俺のターン。ドロー。ライド。
เราทิ้งเป็นกุนูรานะครับ จบเทิร์น
ターンエンド。マイターン。ドロー。ライド。スキル発動だ。スキル発動。
โอ้มือเราไม่พร้อมกราบเลยอะ
Vanguard にアタック。
ไม่เป็นไร
ノーガード。 Check the drive trigger。
The end
ダメージチェック。
The end เหรอ
ターンエンド。俺のターン。ドロー。
ดรอทิ้งดอไปครับ
ライド。
เทคเกรดหนึ่งบอกว่าดอหนึ่ง
スキル発動。
ทิ้งไปอีกหนึ่งผมจะทิ้งเป็น นี่แล้วกัน โจมตีไปเลยครับ
Vanguard にアタック。ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ターンエンド。マイターン。ドロー。
พอเข้า turn หน้าเราได้ทิ้งแบบไม่ต้อง ได้ life แบบไม่ต้องทิ้งนะฮะ เร็วๆอีกครึ่งชั่วโมงเข้างานนะ อัดคลิปยังวะอัดแล้ว
スキル発動。
โอ้ขอทิ้งตัว
Vanguard にアタックだ。ノーガード。 Check the drive trigger。ゲット。ドロートリガー。
เอาล่ะ มันต้องแห่ต้องแห่นะครับ
パワープラス。
ダメージチェック。クリティカルトリガーだ。
อา <clears throat> เอาละ
クリティカルプラス。
มาถึง
パワープラス。
การเล่นของ Time Stamping แล้วนะ เออ
ターンエンド。
<clears throat> เข้าเชิญครับ
俺のターン。
7ใบ
ドロー。
ปึ๊บ เราแบบไม่ต้องทิ้ง เพียงแค่ Soul Blast
ライド。
จึง คอเบรวัช เบดเบดวัตเออ
コール。スキル発動。
สัตว์
スキル発動。
อ่า
パワープラス。
แล้วคอเฮเดน
コール。
หลังจากนั้นคอ
コール。
ไปเลย กลับไปนี้โจมตี
Vanguard にアタック。
สกิลครับไม่ใช้
ノーガードだ。ダメージチェック。
โอเค Time Stamping
Vanguard にアタック。
Time Leap
スキル発動。バインド。
พลัง Vanguard เพิ่ม10,000
スキル発動。
และได้ Triple Drive
パワープラス。
<laughs>
ノーガードだ。ドライブチェック。ドライブチェック。ドライブチェック。
โอ้โห เยี่ยมยอดเลยเวยนะ
ダメージチェック。
ไปเลย การ์ดกลับมา7 เท่าเดิมฮะ
Vanguard にアタック。ガードだ。
เธอหน้าเดี๋ยวรู้เรื่อง
ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド・ザ・Vanguard。
คิดอยู่ว่าผมจะปล่อย damage รัวๆเลยดีไหม
スキル発動だ。
มา
スペリオルコール。スキル発動だ。パワープラス。パワープラス。
ฮะ
リアガードにアタックだ。
แค่นี้เหรอ ไม่ป้องกัน
ノーガード。 Check the drive trigger。 Check the drive trigger。
ศึกบอร์ดคู่นะ
この世のすべスキル発動だ。
ให้ feel แบบ
Vanguard にアタックだ。
ไม่กัด
ノーガード。
ไรเดียว
Check the Drive Trigger。さあ、フィナーレだ。
โอเคเราพร้อมแล้วฮะ
ダメージチェック。
เราพร้อมจะ Time leap แล้ว
クリティカルトリガーだ。クリティカルプラス。
บอร์ดไปสิมึง
パワープラス。
ใช่ไหม ได้ไรเดียว เธอละครั้งด้วย
ターンエンド。俺のターンだ。ドロー。
โอเค Persona ไอ อ่าฮะ คอ
コールだ。
แล้วก็คอ คอ
コール。
กูนูรอม
コール。
สกิลครับ โซชาร์จ
スキル発動。
เยี่ยมเลย สกิลของเบนวัตพลังโจมตีเพิ่ม
スキル発動。
5,000
パワープラス。
และก็สกิลของกาเบนีนะ เราจะเก็บการ์ดเกรดศูนย์เอาไว้ 2 1 แล้วก็ 3
スキル発動。
โดโร อุ๊ย อุ๊ย เฉยวางผิดตำแหน่ง บ้าเอ้ย ไม่อยากให้มันกระตุกอย่างนี้เลย ก็ โทษ เอาละ อิชิไม ครั้งนี้ตีก่อน
リアガードにアタック。ノーガードだ。
ครั้งนี้เราจะเอาเป็น
Vanguard にアタックだ。
นิดนึง นิดนึง กาดเว้ย
ガードだ。
เฮ้ยชอบจังเลยการ Time leap เนี่ย ไปเลย Time Stopping Dragon
ヴァンガードにアタック。
Skill Time Leap
スキル発動。バインド。
โอ้
スキル発動。
คอเกรด2เป็นไปนี่
スペリオルコパワープラス。
แล้วเกรด1คอเป็น The Brainwash
スキル発動。
Brainwash มานี่
スペリオルコパワープラス。
<laughs>
スキル発動。スキル発動。パワープラス。
ข้างนี้ 38,000 ข้างนี้ 41,000
スキル発動だ。完全ガードだ。ドライブチェック。フロントトリガー。パワープラス。ドライブチェック。フロントトリガー。
โอเค
パワープラス。
หลังจากนั้นครับ 58,000 โจมตี
Vanguard にアタック。
ตีแรงมาก
ノーガード。ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。
ยังล็อกยังล็อก
クリティカルプラス。パワープラス。
61,000 โจมตี
Vanguard にアタックだ。
เธอหน้าเขาจะเรียกเป็น DN นะ
ノーガードだ。ダメージチェック。
เยี่ยมเลย
ターンエンド。マイターン。ドロー。さらなる高みへ俺は行く。ライド。コール。Vanguard にアタック。
ฮะ การ์ด
ガード。 Check the drive trigger。ゲット。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
パワープラス。 Check the drive trigger。
อย่านะ หวาดเสียวจริงๆเลย
来たれ。Vanguard にアタック。
Perfect การ์ด เราทิ้งเป็นใบนี้เลยดีไหม
スキル発動。完全ガード。 Check the drive trigger。 Check the drive trigger。ゲット。ドロートリガー。
ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีก็เลือก
パワープラス。
rear guard เกรด2หรือต่ำกว่า retire ได้ เราเช็คแป๊บ เบนวอตใช้ไม่ได้แล้ว
Vanguard にアタック。スキル発動。パワープラス。
ใช้ skill ไหม เออบาย เรา ไม่การ์ด
ノーガード。
heal trigger เอ้ย draw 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 ขอ draw
ダメージチェック。フロントトリガー。パワープラス。
เอาละ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เอาละ Persona Right ยังหรอกครับ ยังหรอก กุนูรามเหรอใช้ skill ของกุสุราม
スキル発動。
โซบลาโต อุคุอีกเซอีกโซ
コールだ。
เอลุยเลยละกัน ไป <coughs> เบนวอตโจมตีก่อน
Vanguard にアタック。
ข้างนี้36,000นะ
ガード。
งั้นเราจะบาย2นะครับ เราก็เอาใบนี้โจมตีก่อน
Vanguard にアタック。
<laughs>
スキル発動。パワープラス。
งงเลย งง
ガード。
ผมว่าผมเพิ่มเวฟในการโจมตีน่าจะดีกว่า Vanguard โจมตี
Vanguard にアタック。
Counter Blast 1
スキル発動。
2เลือกการ์ดใบนี้กับใบนี้ โค
バインド。
เฮ้
スキル発動。
แมว Triple Drive ด้วย โคทับไปเลย
エリオルコール。
30,000
パワープラス。
แล้วก็ใบนี้
スキル発動。
ขอเป็น
スペリオルコール。パワープラス。
โอเค ตีได้5ครั้ง
スキル発動。
完全ガード。ドライブチェック。ドロートリガー。
Draw Trigger ได้แล้ว
パワープラス。
ข้างนี้เท่าไหร่หมื่น 35,000
ドライブチェック。
โอเค เอา 40,000 โจมตีก่อนแล้วกัน
Vanguard にアタックだ。スキル発動。
เฮ้ย ไอ้ชายมึงบ้าหรือเปล่า Perfect Guard
完全ガード。
ยังหรอก โจมตี
Vanguard にアタックだ。
สกิลครับ Counter Blast 1
スキル発動。
พลังโจมตีเพิ่ม 5,000
パワープラス。
เหี้ย Over Trigger
スキル発動。完全ガードだ。
โอ้จบแล้ว กูจบแล้วอ่ะ
ターンエンド。マイターン。ドロー。
Final Turn มั้ยเดี๋ยวนะ ผมบายอะไรไปแล้วบ้าง เกรด3ก็มีแค่ตัวนี้
当然の結果だ。
อ้าว โอ้ Good fight thank you นะ ขอบคุณมากเลย โห เพิ่มมา10เองอ่ะ ทีกูแพ้ -15 โอเค
どのファイトをするんだ？
ก็ถือว่าเป็นการ
どのデッキにするんだ？
เล่นดีๆนะ <laughs>
どのファイトをするんだ？
ก็ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
どのモードで遊ぶんだ？
ก็ถือว่าเป็นคลิปที่2ที่ Time Leap โอเคนะ เล่นเป็นอยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า
どのモードで。